สวัสดีครับผมพบกับ The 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 Own ที วี แล้วก็กระผมนะดรเบียร์เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove กับรายการที่มีชื่อว่าสัปดาห์นี้มีอะไรนะ สัปดาห์นี้มีอะไรสนับสนุนโดยผมเองนะไม่มีใครหรอกนะ แล้วก็ผมขอบอกอย่างนึงว่าผมกลับมาจากการพักร้อนแล้วนะก็หลังจากคลิปนี้ลงไปก็อาจจะมีหรือหรือก่อนคลิปนี้ก็อาจจะมีคลิปอื่นมาแทรกมาแทรกนะคลิปท่องเที่ยวนะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันว่าทำไมผมถึงจาก เออผมถึงกลับไปพักร้อนอ่ะนะแต่เป็นว่าเรื่องของกูไม่บอกทำไมล่ะนะก็เราจะมาเข้าเรื่องกันเราเลยอ่ะสัปดาห์นี้มีแต่สัปดาห์นี้มีอะไรนะวันนี้เป็นวันพุธนะฮะวันพุธที่สิบพฤษภาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบตอนนี้ฝนก็กำลังตกเลยจริงๆแล้วผมควรจะทำคลิปตั้งแต่วันเมื่อวานแต่ว่าผมกำลังกลับนะฮะก็เลยทำไม่ได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเน็ตมันช้านะฮะเน็ตมันเน็ตโทรศัพท์นะมันไม่ได้เร็วหาเหวอะไรนะก็นะก็ มาเข้าเรื่องเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะมันไม่มีอะไรจริงๆนะเพราะว่าอ้าว มันจะเป็น hotfix นะฮะ hotfix แบบนี้นะฮะก็คือมัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวขยายก่อน เนี่ยมันมันจะ มาปิด มันมันแค่แค่ซ่อมเล็กๆน้อยๆอ่ะมันมันไม่ได้เยอะอะไรนะความอัปเดตมันก็มีอะไรนอกจากนี่ฮะเอ่อ นี่นะสำหรับวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้านะฮะ Candy Barbarian Costume ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เชื่อมาดูนะฮะเออไหนวะ costume style เนี่ย Candy Barbarian Costume อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่เลื่อนมาเลื่อนมาเราจะสังเกตว่าชุดของคลาส Candy Barbarian จะลดนะฮะครึ่งราคามั้งนะเนี่ยจาก สองพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หก ร้อยยี่สิบห้า เครดิตนะฮะอ่าส่วนจะซื้อยังไงก็เรื่องของคุณจะเติมซื้อหรือจะเอาฟลักไปซื้อเครดิตเผาก็เรื่องของคุณนะฮะอ่าส่วนไม่ต้องมาถามนะศึกษาเอาเองนะฮะอืมผมไม่เคยเติมนะอ่าส่วนเออ มันเอออีกอันนึงก็คือโบนัสในรายสัปดาห์คือวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าเนี่ยนะก็คือจะเป็น Chaos Factor คูณสองเท่านะอย่างที่ผมเห็นเอา กดรับไปแล้วนะก็เป็นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วมันวันนี้มันตอนนี้มันประมาณห้าโมงจะจะหกโมงเย็นแล้วแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะ ถ้าเสร็จก็คือเสร็จนะก็ผมจะรีบอัพนะอ่ะก็มันจะมีแค่นี้ส่วน อีกอันนึงก็คืออ่ะ contest นะครับผม contest มีคาร์ดก็คือดักไรนะฮะ Pirate Captain นะฮะ โคลเมเซอร์นะฮะแล้วก็ mastery point แล้วก็ เอ็ก พี นะส่วนไอ้มันที่จะเจ๋ง ที่จะดีก็คือ contest เอ่ออะไรนะเคลียร์ดันนะยิ่งเคลียร์เยอะก็อ่ะยิ่งขึ้น contest ได้ไวนะฮะ contest อันนี้ก็คือไรท์ช็อตวอลนะฮะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ พี วี พี นะผมซึ่งผมไม่ได้ พี วี พี เลยทีเดียวนะก็คือ พี วี พี พี วี พี ชนะนะ นับนับนับตาที่ชนะนะครับผมเออนับที่ชนะเท่านั้นนะครับผมเอ่ออาจจะมีพบเจอคนเน็ตกากบ้างนะแล้วเข้าใจว่าโกบางทีก็โกบ้างบางทีก็ตี ตีคู่กัน พี วี พี ก็มีเยอะแยะไปนะอันนี้ก็แล้วแต่นะอ่ะอันนี้ก็ไปศึกษาเอาเองนะผมคงไม่สอนนะฮะ อืมก็บางคนก็จะใช้ฝีมือการยิงลูกธนูของ Shadow Hunter นะฮะก็ประมาณนั้นนะก็จริงๆมันก็มีแค่นี้แหละนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Chaos Chest ใหม่ก็คือเมาส์ Trans Spear นะเป็นก้อนหาอะไรไม่รู้อ่ะนะสัปดาห์หน้าจะคืออโบนัสนะก็ trans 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 spear อืม เราก็ประมาณนี้นะคงไม่มีอะไรคืบหน้าหรือถ้าตกหล่นอะไรก็เม้นบอกกันได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเปิดกล่องโชว์โชว์โชว์ตอนนี้ผมใช้คาร์ดบูมแรงเจอร์เรียบร้อยแล้วนะเอออันไลน์ก็นะเจ็ดสเปชั่นนะก็ เราจะมาเปิดเซ็งกันด้วยที่กล่อง Chaos Chest ธรรมดาแล้วกันนะ ห้าสิบเก้าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ จริงๆแล้วผมไม่ได้ฟาร์มเลยสัปดาห์ที่แล้วนะพอดีเน็ตกากนะเล่นไม่ได้แล้วไม่มีเวลาด้วยนะฮะ อ่าสามสิบหกกล่องแล้วนะฮะ ก็โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตบมือตบมือแล้วยิ้มยิ้มอ่อนๆนะฮะยิ้มยิ้มบานๆไม่ได้นะตอนนี้เรายังไม่ได้เมาส์ที่เราต้องการนะฮะเราเปิดไปเรื่อยๆนะ อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่งไปไม่หาได้อะไรเราก็จะมาตามมันด้วยที่ Golden Chaos Chest นะ Golden Chaos Chest อืมกูขอกูขอสักตัว โอ้โห กูอยากจะนอนดิ้นนะนอนดิ้น อ่าได้นกไฟไม่เป็นไรนะเออผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะผมต้องขอโทษด้วยนะสำหรับวันหลายๆวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวันแรงงานแห่งชาติวันวิสาขามาฆะอะไรก็ตามแต่นะผมก็ไม่มีไม่มีโอกาสที่ได้ไลฟ์หรอกนะที่สภาพในโทรศัพท์ไลฟ์เนี่ยมันคงแหลกบรรลัยอ่ะผมก็คงไม่ได้กำหนดกิจกรรมแจกอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะแล้วก็ Trove ก็ไม่ได้เล่นด้วยไงก็เลยแบบปล่อยๆไปนะอ่า ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วนะเดี๋ยวเผื่อมีกิจเอเผื่อมีวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเดี๋ยวผมทำหาหาโอกาสแจกนะแต่แจกไม่เยอะนะแจกแค่ตัวเดียวแล้วก็จบนะโอเคนะอ่าแล้วก็ นกไฟเออนกไฟเดี๋ยวก็แจกอะไรนะก็ ประมาณนั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วที่เหลือเราก็แค่คราฟไอ ไอตัวไอหานั่นน่ะ นะมันเป็นก้อนหาอะไรเนี่ยอยากรู้กันน่าจะเป็นลูกเด้งนะถ้าถ้าให้ผมเดานะฮะ อ่ะ เอ่อ Snow Shot สี่ นี่ ทันสเปียเฮ้ยมันบินได้ว่ะมันบินได้ฮะ โอ้ bottle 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 วิธีการของผมนะง่ายๆนะแม่งไม่มีหาอะไรก็ซื้อไปนะรีบรีบจัดนะ bottle bottle ซื้อไปไม่ไม่กลัวอ่ะหาไปแล้วไปเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงหลังจากสัปดาห์ที่แล้วแมวน้ำใช่ไหมสัปดาห์นี้มันคือตัวอะไรกันแน่นะฮะ อะไรของมึงวะเฮ้ย เดี๋ยวผมก็ปิดเกมแล้วไปทำอย่างอื่นฮะ ก็อ่ะนี่ ทัสเปียฮะ โอ้ มันเป็นไอ้นี่ฮะเหมือนเหมือนกับลูกโลกอ่ะ เออเรียกว่าลูกลูกเอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรดีแบบ พี่เรียก ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ เอ่อเรียกว่า อืมพาพาหนะไซเบอร์ว่าเออเรียกแม่งเงี้ยพยานพาหนะไซเบอร์ โอ้แม่งเฮ้ยเท่ดีว่ะเออใช้ได้ใช้ได้นะล่อนได้ด้วยฮะดีนะแต่ว่าการบินของมันประมาณ เก้าสิบห้า movement speed เนี่ยไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะก็เป็นว่า เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับผม อ่าก็สัปดาห์นี้ผมก็ไม่ได้อ่านอะไรมากๆผมก็กลับจากพักร้อนมาก็ไม่ได้เช็คข้อมูลอะไรหรอกนะผมก็เปิดเข้ามาดูแล้วก็ อ่านผ่านๆไปไม่รู้ว่าจะแม่นยำอะไรไหมก็บ๊ายบายครับผม